สวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนเย็นนะคะ เย็นดึกๆค่ะ ห่างหายกันไปหลายวันเลยนะคะสำหรับการไลฟ์เรื่องของที่ดินนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนมาคุยกันในเรื่องของที่ดินรกร้างว่างเปล่านะคะ เพราะวันนี้มีโพสต์คลิปสั้นไปอันนึงเกี่ยวกับภาษีที่ดินปีนี้นะคะ ก็ได้รับความได้รับความสนใจกับหลายๆท่านนะคะ ก็เลยวันนี้เลยมาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่าเนาะ เรื่องเรื่องของภาษีที่ดินรกร้างว่างเปล่านะคะ ว่าปีนี้มันจะต้องมีการจ่ายแบบไหน วิธีการคำนวณคำนวณยังไงแบบคร่าวๆนะคะ เผื่อท่านไหนที่ที่มีความกังวลนะคะ ว่ากังวลในเรื่องของการจ่ายภาษีที่ดินรกร้างว่างเปล่านะคะ จริงๆที่ดินรกร้างว่างเปล่าความหมายก็คือว่าที่ดินไม่ได้ทำอะไรเลย คือปล่อยปล่อยเอาไว้เฉยๆ ไม่ได้ปลูกต้นกล้วย ไม่ได้ปลูกมะม่วงแบบนี้ค่ะ ก็คือเป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่า แต่ว่าหลายคนอาจจะมีข้อสงสัยนะคะ ว่าคำว่ารกร้างว่างเปล่าเนี่ยใครเป็นคนกำหนด ใครเป็นคนกำหนดอ่ะอย่างแรกก่อน ใครเป็นคนกำหนดว่าตรงนี้เป็นที่รกร้างว่างเปล่าหรือเป็นที่ดินว่างเปล่า สอง ราคาประเมินของที่ดินตรงนั้น ใครจะเป็นคนระบุหรือมันเกิดมาจากไหน มันจะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือเป็นเป็นสองอย่างที่หลายๆท่านอาจจะงง แล้วก็อาจจะยังมีคำถามในใจนะคะ ก็อย่างแรกเลยก็คือ ซึ่งอันนี้ก็ต้องย้อนย้อนรอยย้อนความไปก่อนเนาะว่าที่ดินรกร้างว่างเปล่าคือที่ดินที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย ซึ่งการที่เราจะระบุว่าที่ดินไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือจากเราเองอีกส่วนหนึ่งที่จะเป็นคนกำหนดอะค่ะก็จะเป็นส่วนของอบต.ในพื้นที่นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราไปจ่ายภาษีในพื้นที่อะค่ะ เวลาที่เราไปจ่ายภาษีที่ดินในสิ่งปลูกสร้างก็จะไปจ่ายที่อบต.หรือไปจ่ายที่สำนักงานเทศบาลในพื้นที่ขึ้นอยู่กับว่าที่ดินของเราหรือพื้นที่ของเราอะค่ะมันขึ้นตรงกับอบต.หรือขึ้นตรงกับเทศบาลดังนั้นนะคะคนที่จะระบุได้ว่าตรงนั้นเป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่าหรือเป็นที่ดินประเภทเกษตรกรรมก็คือเป็นอบต.แต่นั่นแหละค่ะด้วยความที่ส่วนหนึ่งอะเจ้าของที่ดินสามารถที่จะไปแก้ไขหรือสามารถที่จะไปร้องขอหรือสามารถที่จะไปเปลี่ยนประเภทที่ดินได้นะคะยกตัวอย่างเช่นของเดิมเนี่ย เราอาจจะเคยปลูกมันสำปะหลังมาก่อนแต่ว่าไม่มีคนเช่าเราก็ปล่อยไปเลยเนี่ยถ้าเกิดในกรณีลักษณะนี้นะคะบางทีเจ้าของพื้นที่หรือพนักงานอบต.ที่เจ้าหน้าที่ที่อบต.ค่ะอาจจะระบุว่าเป็นเกษตรกรรมแต่ว่าเวลาที่เขาไปสำรวจจริงๆบางท่านบางเจ้าหน้าที่บางท่านอาจจะไม่ได้เป็นคนเดิมอาจจะไม่ใช่คนพื้นที่ไปเจอว่ามันเป็นที่ที่แบบไม่ได้ทำอะไรเลยต้นมันสำปะหลังก็ไม่มีเขาก็อาจจะเปลี่ยนจากที่ดินเกษตรกรรมตรงนั้นที่เราเคยทำอยู่อะค่ะไปเป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่าได้ดังนั้นถ้าเราอะมีข้อขัดแย้งหรือถ้าเรามีความเห็นต่างเราก็สามารถที่จะไปแจ้งกับอบต.ได้หรือเราก็สามารถอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือว่าเราก็ให้คนเช่าซะทำมันสำปะหลังหรือเราปลูกเองซะเพื่อให้แบบที่ดินตรงนั้นนะคะมันสามารถที่จะ กำหนดได้หรือสามารถที่จะระบุได้ว่ามันไม่ใช่รกร้างว่างเปล่านะมันแค่แบบรอผลผลิตหรือรอช่วงในการที่จะปลูกใหม่หรือรอจังหวะในการที่จะลง ต้นไม้เกษตรกรรมใหม่แบบนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นเป็นที่มาที่ไปของรกร้างว่างเปล่าแต่ว่าส่วนหนึ่งนะคะเท่าที่เคยประสบมานะคะอันนี้ก็คือแต่ละท่านอาจจะมีประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกันเนาะอย่างตัวเองเคยเคยไปจ่ายภาษีเนี่ยก็มีเคยมีการสอบถามเจ้าหน้าที่เหมือนกันว่าที่ดินรกร้างว่างเปล่าเนี่ยในกรณีไหนถึงจะแบบว่าสามารถมาเปลี่ยนได้ก็คือส่วนหนึ่งก็คือช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่เขาไปสำรวจที่ดินจริงอะค่ะช่วงนั้นน่ะเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้คือให้เจ้าหน้าที่เขาเห็นว่ามันไม่ใช่ที่รกร้างว่างเปล่าให้เขาเจ้าหน้าที่เขาเห็นว่าเออจากจากความเป็นรกร้างว่างเปล่ามันก็ยังมีพืชเกษตรหรือว่ามันมีต้นไม้ที่สามารถทำเงินให้กับเราได้นะที่จะสามารถตีเป็นพื้นที่เกษตรได้อะค่ะแบบนี้ค่ะเขาก็จะไม่ได้บอกว่าเป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่าเนาะดังนั้น ทุกๆสิ่งทุกอย่างมันคุยกันได้มันเจรจากันได้ขึ้นอยู่กับว่าเราเข้าใจกฎเกณฑ์หรือไม่ค่ะเพราะว่าในกฎเกณฑ์ที่จะบอกว่าที่ดินแปลงนี้ไม่ใช่ไม่ที่ไม่ใช่ที่ดินรกร้างว่างเปล่านะเป็นที่ดินเกษตรกรรมเขาก็จะมีกฎเกณฑ์กำหนดใช่ไหมคะว่าอย่างเช่น พื้นที่หนึ่งไร่จะต้องปลูกต้นกล้วยเท่าไหร่ปลูกต้นมะพร้าวเท่าไหร่ปลูกต้นมันสำปะหลังเท่าไหร่ถึงจะถือว่าเป็นพื้นที่เกษตรกรรมมันก็จะมีกฎเกณฑ์กฎระเบียบกำหนดอยู่นะคะดังนั้นเราถึงจะเห็นว่าที่ดินว่างเปล่าในเมืองก็ดีในพื้นที่อื่นๆก็ดีค่ะเห็นปลูกต้นกล้วยบ้างเห็นปลูกต้นมะพร้าวบ้างแบบนี้ค่ะทั้งที่บางทีเขาก็ไม่ได้ใส่ใจที่จะแบบเก็บผลผลิตหรอกแต่การปลูกตรงนั้นก็คือเพื่อที่จะแบบ รักษา ประเภทของที่ดินนะคะให้มันเป็นเกษตรกรรมมันจะได้จะได้จ่ายภาษีที่น้อยลงนะคะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าที่ดินที่เป็นเกษตรกรรมอะ ราคาประมาณหนึ่งล้านก็จะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหนึ่งล้านก็จะจ่ายอยู่ที่หนึ่งร้อยแต่ว่าถ้าเป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่า ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ คือราคาเริ่มต้นคืออัตราเริ่มต้นในการจ่ายภาษีดังนั้นหนึ่งล้านเนี่ยจะอยู่ที่ สามพัน ราคาประเมินนะคะหนึ่งล้านบาทถ้าเป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่าก็จ่ายที่ สามพัน สามพัน ก็แพงเนาะถ้าเกิดว่าเรามีหลายๆไร่เรามีเป็นร้อยไร่แบบนี้มันก็จะเยอะแต่บางทีอะค่ะก็ต้องดูด้วยว่าพื้นที่บริเวณนั้นนะคะมันสามารถทำอะไรได้มากกว่าการปล่อยรกร้างว่างเปล่าเนาะอันนี้ก็คือเป็นเป็นที่มาที่ไปของคำว่ารกร้างว่างเปล่านะคะคือจะมีเจ้าหน้าที่ที่อบต.ละค่ะออกสำรวจหรือบางทีเจ้าหน้าที่อาจจะไม่ได้ดู ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอาจจะอิงตาม Google Map ก็ได้หรืออาจจะอิงตามพื้นที่ก่อนหน้านี้ก็ได้หรืออาจจะอิงตามประวัติที่ผ่านมาของที่ดินเราก็ได้ค่ะดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเห็นว่ามันไม่ตรงนะคะเราก็สามารถที่จะไปแย้งไปแก้ไขหรือไปขอเปลี่ยนประเภทของที่ดินของเราได้นะคะนี่ก็คือเป็น ความหมายของที่ดินรกร้างว่างเปล่านะคะดังนั้นนะคะในปีนี้หรือว่าอาจจะเริ่มจากปีที่แล้วมาก่อนหรืออาจจะเริ่มจากโควิดมานะคะที่ว่าจะต้องมีการเก็บภาษีจริงๆอะภาษีเรื่องภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างมันมีมานานแล้วนะคะไม่ได้แบบว่าเพิ่งมีแต่ว่าสิ่งที่จะเป็นกังวลในช่วงปัจจุบันก็คือด้วยความที่มีอบต.ในการดูแลพื้นที่แต่ละที่นี่มีอบต.ในการที่จะเรียกเก็บภาษีแต่ละที่ค่ะดังนั้นอบต.แต่ละที่ก่อนที่จะเก็บภาษีเขาก็จะส่งจดหมายไปยังเจ้าของที่ดินแต่ละแปลงอะค่ะว่าเออที่ดินของเรามี ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของที่ดินอะมีเนื้อที่เท่าไหร่ราคาประเมินของที่ดินของเราอยู่ที่เท่าไหร่จะต้องเสียภาษีเท่าไหร่แบบนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นเรื่องของการจ่ายภาษีเนาะเพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าถ้าเราไม่จ่ายภาษีมันจะมีค่าปรับมีค่าปรับไปกระทั่งโดนอายัดที่ดินได้นะคะจนกว่าว่าสุดท้ายแล้วสูงสุดก็เลยบังคับให้ขายเพื่อจะเอาราคาที่ดินที่ขายได้มาจ่ายภาษีแบบนี้นะคะแต่ว่ามันก็มีระเบียบขั้นตอนต่างๆนะคะก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนนั้นนะคะดังนั้นเราเป็นเจ้าของที่ดินนะคะแม้ว่าเราอาจจะมองว่ามันเป็นราคาที่มันสูงนะแต่ว่ามันก็เป็นหน้าที่ของพลเมืองเนาะที่ต้องไปจ่ายนะคะหรือถ้าเราไม่อยากจ่ายสูงเราก็ต้องแปลง ที่ดินรกร้างว่างเปล่าเป็นแบบอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นเป็นเกษตรกรรมอย่างที่บอกนะคะอย่างที่เราเห็นนะคะว่าปลูกกล้วยบ้างปลูกต้นมะพร้าวบ้างหรือบางที่ก็ปลูกต้นมะม่วงแบบนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับวิธีของแต่ละคนว่าจะสามารถประหยัดพื้นที่เอ้ยประหยัด ประหยัดภาษีด้วยวิธีไหนนะคะอีกวิธีนึงถ้าเราไม่อยากจะลงแรงหรือว่าลงต้นไม้ในพื้นที่ก็ต้องปล่อยให้เช่าให้เช่าให้คนอื่นเช่าอะค่ะเพื่อจะเอาค่าเช่ามาจ่ายภาษีหรือบางทีบางท่านจากที่เห็นคอมเมนต์นะคะเขาก็จะบอกว่าเออขายที่ดินไปเลยจะได้จะได้ไม่ต้องจ่ายภาษีแบบนี้ค่ะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันที่แต่ละท่านสามารถทำได้นะคะนี่ก็เป็นเรื่องของภาษีที่ดินรกร้างว่างเปล่านะคะซึ่ง มูลค่าของภาษีนะคะก็จะมีด้วยกันอยู่ ห้า อันนะคะ ถ้ามูลค่าตั้งแต่ศูนย์ถึงห้าสิบล้าน หมายถึงว่าศูนย์ถึงห้าสิบล้านหมายถึงราคาประเมินของที่ดินนะคะ ซึ่งในช่องของเราอะค่ะในคลิปวันก่อนๆเราก็มีการมีบอกวิธีเช็คราคาประเมินด้วยนะคะ แต่ท่านไหนถ้าไม่อยากเช็คราคาประเมินนะคะ ก็ก็ต้องรอจดหมายจากอบต.หรือรอจดหมายจากเทศบาล แต่อันนี้ก็มีประเด็นเหมือนกันนะคะ ว่าถ้าสมมติเราไม่ได้รับจดหมายถือว่าเราไม่ได้จ่ายภาษีหรือไม่บางทีเราก็ไม่สามารถบอกอย่างนั้นได้นะคะ เพราะบางครั้งจดหมายมันอาจจะตกหล่นอาจจะตกหล่นที่ไปรษณีย์บ้างหรือตกหล่นอยู่ที่บริษัทขนส่งบ้างแบบนี้ค่ะ ดังนั้นถ้าเรามั่นใจจริงๆว่าที่ดินของเราเนี่ยมันอยู่ในเขตพื้นที่อบต.ไหน เราสามารถโทรไปเช็คที่กองช่างได้เลยนะคะ หรือเช็คที่เทศบาลนะคะ เพราะว่าเทศบาลแต่ละที่เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบตอบคำถามเหล่านี้อยู่แล้วว่าที่ดินของเราโฉนดเลขที่นี้ตั้งอยู่ในหมู่ไหนของเขตอบต.แบบนี้แหละค่ะ เจ้าหน้าที่เขาจะเช็คให้ว่าโอเคนะ มีการส่งจดหมายไปแล้วนะ ราคาที่ต้องจ่ายหรือว่าภาษีที่ต้องจ่ายเท่าไหร่แบบนี้เราสามารถสอบถามได้เลยค่ะ สอบถามได้เลยถ้าเราแบบไม่มั่นใจหรือ ถ้าคนไหนลืมแล้วมาเจอคลิปนี้แล้วมาเจอไลฟ์นี้นะคะ ก็สามารถโทรไปสอบถามที่อบต.ได้เลย แต่ว่าน่าจะเริ่มจ่ายภาษีน่าจะเป็นประมาณเดือนมิถุนายนนะคะ ที่เลื่อนจากเมษาไปจ่ายมิถุนาหรือพฤษภาประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจะหาข้อมูลมาให้อีกทีหนึ่งนะคะ ที่ให้เริ่มจ่ายภาษีนะคะ คราวนี้อัตราค่าอัตราค่าประเมินของที่ดินนะคะ ที่เราจะต้องจ่ายก็คือถ้าเกิดมูลค่าของราคาประเมินที่ดินของเราอะค่ะ ตั้งแต่ศูนย์ถึงห้าสิบบาทห้าสิบล้านก็จะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าถ้าราคาประเมินหนึ่งล้านบาท ราคาประเมินของกรมที่ดินหรือกรมธนารักษ์นะคะ ถ้าราคาประเมินของที่ดินหนึ่งล้านบาทเราต้องจ่าย สามพัน หนึ่งล้านต่อ สามพัน จำไว้ง่ายๆเลย ถ้าหนึ่งล้านก็คือจ่าย สามพัน เลยแบบนี้ค่ะ ถ้ามากกว่าสมมติมูลค่าที่ดินเรามากกว่า ตั้งแต่มากกว่า ห้าสิบ ล้านไปถึง สองร้อย ล้าน ก็จะจ่ายเป็นล้านละ สี่พัน หรือ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันถัดมาก็คือ สองร้อย ถึง หนึ่งพัน ล้าน ก็จะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ก็คือล้านละ ห้าพัน เห็นไหมคะ คนไหนหรือว่าเศรษฐีที่เขามีที่ดินว่างเปล่าอยู่เยอะๆ เขาถึงจะแปลงที่ดินของเขาเป็นให้เช่าบ้าง ให้ทำการเกษตรบ้างแบบนี้ค่ะ โดยส่วนใหญ่ที่ดินแปลงใหญ่ๆ จะไม่ค่อยใช่ จะไม่ใช่ที่ดินรกร้างว่างเปล่า โดยส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่เกษตรกรรม ถูกไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นปลูกมันสำปะหลัง หรือปลูกต้นยางแบบนี้ค่ะ โดยโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ นะคะ แล้วถ้าเกิดว่า หนึ่งพัน ล้านถึง ห้าพัน ล้านแบบนี้ก็จะเสียอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ หรือล้านละ หกพัน ถ้ามูลค่าที่ดินของใครก็แล้วแต่ที่เป็นรกร้างว่างเปล่านะคะ มากกว่า ห้าพัน ล้านขึ้นไปก็จะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด หรือล้านละ เจ็ดพัน บาท แบบนี้นะคะ นี่คืออัตราภาษีที่ต้องจ่ายสำหรับที่ดินรกร้างว่างเปล่านะคะ แต่ละพื้นที่แต่ละทำเลสิ่งที่ต่างกันก็คือราคาประเมินนะคะ ราคาประเมิน ซึ่งอีกมุมนึงนะคะ ปัญหาที่เคยเจอเหมือนกันก็คือว่าราคาประเมินของเราเนี่ยมันสูงเกินกว่าราคาจริงหรือเกินกว่าความเป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่า อันนี้เราก็สามารถไปแย้งกับเจ้าหน้าที่ได้นะคะ หรือสามารถไปขอความเห็นจากเจ้าหน้าที่ที่เก็บภาษีได้ค่ะ เพราะบางครั้งนะคะ เรื่องของราคาประเมินที่ดินนะคะ ถ้าสมมุติว่าที่ดินของเรามันเป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่าจริงๆ ราคาประเมินมันจะไม่เยอะเลย มันอาจจะอยู่แล้วแต่พื้นที่ด้วยเนาะ แล้วแต่พื้นที่ด้วยอาจจะอยู่หลักร้อยหรือหลักพันต่อตารางวา แต่อีกมุมนึงนะคะ ที่ราคาประเมินมันจะผิดเพี้ยนแบบหรือมันอาจจะสูงกว่าความเป็นจริงก็คือว่า สมมุติในถนนเส้นนั้น ถนนเส้นที่แปลงที่ดินของเราอยู่ ซึ่งที่ดินของเราเป็นที่รกร้างว่างเปล่าสมมุตินะคะ เกิดแบบว่ามีหมู่บ้านจัดสรรเกิดขึ้นแบบนี้แหละค่ะมีโครงการบ้านจัดสรรขึ้นหรือมีบ้านพักอาศัยหรือมีที่อยู่อาศัยเกิดขึ้นนะคะราคาประเมินที่ดินบริเวณนั้นมันจะถูกปรับไปโดยอัตโนมัติเออไม่ใช่อัตโนมัติค่ะปรับขึ้นไปโดย อ้างอิงตามสิ่งปลูกสร้างอ้างอิงตามสาธารณูปโภคต่างๆตรงนั้นแหละค่ะมันก็ได้เลยมันก็เลยจะเป็นผลทำให้ที่ดินของเราถ้ามันอยู่ในรายล้อมที่อยู่อาศัยหรือรายล้อมห้างสรรพสินค้าบ้างสถานที่ที่มันมีสิ่งปลูกสร้างที่ได้รับความนิยมมากๆแบบนี้ค่ะราคาประเมินที่ดินของเราก็จะสูงตามแต่สิ่งที่จะบอกให้เราไปแย้งได้ความหมายก็คือว่าแน่นอนละค่ะราคาประเมินเนี่ยบางครั้งมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะข้อเสียก็คือเราจ่ายที่ภาษีสูงนี่แหละค่ะแต่ว่าถ้าข้อข้อดีก็คือว่าเวลาที่เราจะขายหรือเวลาที่เราจะ สามารถเอาไปจำนองจำนำหรืออ้างอิงราคาแบบราคาตลาดหรือราคาประเมินนะคะเราก็สามารถใช้ราคาประเมินตรงนี้ในการอ้างอิงให้กับคนที่เขาปล่อยเงินกู้ให้กับเราแบบนี้ค่ะนี่คือราคาประเมินมันก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ในมุมไหนขึ้นอยู่กับว่าเราอ้างอิงราคาประเมินในมุมเพื่อจะไปทำวัตถุประสงค์ใดๆนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของราคาประเมินนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถ้าเกิดเราเห็นว่าราคามันมันสูงเกินเราก็สามารถไปแย้งกับเจ้าหน้าที่ได้นะคะหรือไปสอบถามเหตุผลจากเจ้าหน้าที่ได้นะคะว่าเออมันมันมากเกินความเป็นจริงนะของเรามันแค่ที่ดินรกร้างว่างเปล่าเองทำไมแปลงตรงข้ามหรือแปลงอื่นๆหรือแปลงลึกลงไปมันเป็นเท่านี้ทำไมของเรามันสูงขึ้นมันมีโอกาสเป็นไปได้ค่ะง่ายๆก็คือของเรามันอยู่ใกล้โครงการบ้านจัดสรรหรือของเรามันอยู่ใกล้บ้านที่เขาสร้างเพื่อที่อยู่อาศัยค่ะเพราะบางทีบ้านที่เขาสร้างเพื่อที่อยู่อาศัยนะคะบางทีเขาก็จะเป็นการสร้างแบบการกู้ธนาคารเพื่อสร้างแบบนี้ค่ะซึ่งเวลาที่กู้ธนาคารเพื่อสร้างน่ะธนาคารก็จะมาประเมินที่ดินผืนนั้นว่าโอเคมีทำเลเป็นอย่างไรถนนเข้าออกเป็นอย่างไรมีสาธารณูปโภคไฟฟ้าประปาเข้าถึงหรือยังแบบนี้ค่ะเขาก็จะประเมินราคาจากตรงนั้นพอประเมินราคาจากตรงนั้นจริงๆราคาที่ดินมันก็จะถูกปรับสูงขึ้นในขณะเดียวกันราคาประเมินของกรมที่ดินหรือกรมธนารักษ์ค่ะบางทีเขาไม่ได้สนใจในเรื่องของสาธารณูปโภคเขาสนใจราคาเริ่มต้นที่ผ่านมาสมมุติเริ่มต้นอยู่ที่ตารางวาหนึ่งร้อยเวลาเขาปรับทีห้าปีสิบปีปรับทีปรับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ราคาราคามันก็จะถูกอิงจากราคาดั้งเดิมแล้วปรับขึ้นมาตามเปอร์เซ็นต์ที่เป็นกฎระเบียบของราชการนะคะนี่ก็คือเป็นเรื่องของราคาประเมินเนาะซึ่งหลายๆคนก็อาจจะเจอปัญหานี้ว่าเออทำไมของเขาที่ดินนิดเดียวจ่ายแพงจังแบบนี้ค่ะก็เป็นที่มาที่ไปในในในลักษณะนี้นะคะก็หวังว่าหลายๆคนที่ยังไม่เข้าใจเรื่องของ เรื่องของราคาประเมินกับการจ่ายภาษีก็จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาก็คือว่ากฎเกณฑ์ในปัจจุบันก็คือถ้าสมมุติว่าเราปล่อยให้ที่ดินรกร้างว่างเปล่าของเราหรือที่ดินของเราเนี่ยมันเป็นที่ดินประเภทเดิมไปนานๆยกตัวอย่างเช่นเรามีที่ดินหนึ่งไร่ ราคาประเมินหนึ่งล้านปีนี้เราจ่าย สามพัน ปีที่สองเราจ่าย สามพัน ปีที่สามเราจ่าย สามพัน พอปีที่สี่มันจะไม่ใช่ สามพัน แล้วค่ะมันถูกเบิ้ลไปอีกหนึ่งเท่าก็คือเป็น หกพัน แล้วทุกๆสามปีก็จะถูกเบิ้ลไปเรื่อยๆ ไปอีกเท่าตัวค่ะเท่าตัวความหมายก็คือทุกๆสามปีจะถูกจ่ายไปอีกเท่าตัวทำไมถึงเป็นอย่างนั้นคือ จากที่ฟังมาหรือว่าจากที่เห็นความเห็นของหลายๆคนก็คือว่ารัฐสมัยก่อนที่เขาตั้งกฎเกณฑ์นี้ขึ้นมานะคะเขาไม่อยากให้เรา ปล่อยที่ดินรกร้างว่างเปล่าเขาอยากให้เราพัฒนาไม่ว่าจะเป็นพัฒนาในมุมเกษตรกรรมหรือพัฒนาเป็นแบบให้เช่าหรือพัฒนาไปในรูปของที่อยู่อาศัยก็แล้วแต่ค่ะเขาก็เลยมีกฎเกณฑ์ตรงนี้เพื่อกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาที่ดินที่มากขึ้นนะคะเลยเลยเป็นกฎเกณฑ์ในข้อนี้แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกที่เนาะที่จะสามารถไปสร้างมูลค่าต่างๆได้ค่ะดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับของเราเหมือนกันค่ะว่าเราจะเปลี่ยนที่ดินของเราหรือเราจะยอมรับการจ่ายภาษีในลักษณะเท่าตัวแบบนี้ได้นานแค่ไหนนะคะก็ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องของสามปีเปลี่ยนที่สามปีเปลี่ยนที่แบบนี้ค่ะ ก็นั่นแหละค่ะทุกๆสามปีก็จะเปลี่ยนไปอีกเท่าตัวนะคะอย่าลืมว่าเราจ่ายภาษีที่ล้านละ สามพัน จริงๆอัตราภาษีมันเท่าเดิมนะคะ ศูนย์จุดสาม ต่อปีเท่าเดิมเพียงแต่ก็จะมีข้อละเอียดปลีกย่อยก็คือว่าถ้าสมมติเราจ่ายเท่าเดิม เท่าเดิมไปเรื่อยๆสามอ่าสามปีทุกสามปีมันก็จะปรับไปอีกเท่าตัวเท่าตัวไปเรื่อยๆจากเดิมสามปีจ่ายมาปีละ สามพัน สามพัน พอปีที่สี่จ่ายเป็น หกพัน พอปีที่หกจ่าย หกพัน พอปีที่พอปีที่เจ็ดไม่ใช่ หกพัน แล้วนะจะกลายเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน แบบนี้ค่ะนี่ก็คือเป็น เป็นอัตราการจ่ายภาษีที่ดินรกร้างว่างเปล่าที่น่ากลัวเหมือนกันนะคะว่าถ้าเราไม่ทำอะไรกับที่ดินถ้าเราไม่ขายที่ดินไปก่อนหรือถ้าเรายังเก็บไว้อีกยี่สิบปีสามสิบปีมันก็จะเป็นอัตราที่มันสูงขึ้นแบบนี้ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าเรายอมรับได้หรือไม่เพราะว่าถ้าสมมติเราซื้อที่ดินแปลงนี้เพื่อเก็บขายระยะยาวแน่นอนมันคือต้นทุนของเราใช่ไหมคะต้นทุนเรื่องการจ่ายภาษีก็เป็นต้นทุนแม้ว่ามันอาจจะน้อยนิดแต่เพียงแต่ว่ามันก็ถือเป็นต้นทุนในแต่ละปีที่เราต้องจ่ายไปประมาณนี้แหละค่ะนี่ก็ฝากไปด้วยค่ะเผื่อท่านไหนยังไม่เข้าใจนะคะแต่ว่าแน่นอนละค่ะราคาประเมินเนี่ยบางครั้งมันก็ต้องปรับนะคะอย่างเช่นราคาประเมินเนี่ยอาจจะแบบทุกๆห้าปีปรับทีอย่างเงี้ยค่ะหรือบางทีอาจจะเจ็ดปีปรับทีหรือบางทีสิบปีปรับทีแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะแต่ว่าการปรับแต่ละที่การปรับแต่ละครั้งก็ไม่ได้มีผลกระทบกับทุกๆแปลงอาจจะมีบางแปลงที่กระทบนะคะบางแปลงแม้ว่าจะมีการปรับแต่ราคามันก็ยังเท่าเดิมอะค่ะมันขึ้นอยู่กับส่วนหนึ่งก็คือซึ่งอยู่ขึ้นอยู่กับการปรับปรุงข้อมูลของเจ้าหน้าที่ด้วยเหมือนกันนะคะมันก็มันก็อาจจะมีโอกาสที่มากขึ้นน้อยลงแต่น้อยลงไม่มีมีโอกาสมากขึ้นแต่มากขึ้นเท่าไหร่เท่านั้นเองนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของ ข้อควรระวังหรือว่าสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับภาษีที่ดินรกร้างว่างเปล่านะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะแล้วก็อ๋ออีกมุมนึงที่ลืมบอกไปก็คือสูงสุด สูงสุดในการจ่ายก็คือ สามหมื่น บาท ก็คือล้านละ สามหมื่น ประมาณนี้ค่ะถ้าเกิดเราปล่อยไว้ ไม่รู้กี่ปีนะคะอาจจะแบบ สมมุติว่าสามปีแรกจ่ายปีแรก สามพัน เนาะเอาง่ายๆล้านละ สามพัน พอปีที่สี่จ่าย หกพัน พอปีที่เจ็ดเราก็จ่ายอีกที หนึ่งหมื่นสองพัน ใช่ไหมคะพอปีที่สิบจ่ายเท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่นสองพัน เป็น สองหมื่นสี่พัน นั่นแหละค่ะพอปีที่สิบสามนั่นแหละค่ะก็จะมากขึ้นแทนที่จะเป็น สี่หมื่น สี่หมื่นแปดพัน เราก็จะจ่ายที่ สามหมื่น แล้วก็คงที่ สามหมื่น ไปเรื่อยๆต่อปีต่อหนึ่งล้านนะคะจนกว่าเราจะขายได้หรือจนกว่าเราจะแปลงที่ดินแปลงนั้นเป็นประเภทอื่นนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของภาษีที่ดินรกร้างว่างเปล่าต่อปีจ่ายปีละครั้งนะคะจ่ายปีละครั้งคราวนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าราคาของเรามันอยู่เท่าไหร่ก็อย่างที่บอกแล้วค่ะว่าเราสามารถเช็คเองได้จากแอป Smart Land ของกรมที่ดินหรือเราสามารถไปเช็คที่อบต.ได้สำนักงานอบต.หรือเทศบาลในพื้นที่ค่ะเราแค่บอกเลขที่โฉนดค่ะก็สามารถเช็คได้ละนะคะแต่จริงๆเราเช็คใน เราเช็คด้วยตัวเราเองได้นะคะในแอป Smart Land หรือเราเช็คในเว็บไซต์ของกรมที่ดินก็ได้ค่ะ ก็สามารถเช็คได้เหมือนกัน แต่ว่าไม่มีอ๋อมีปัญหาอีกอันนึงเหมือนกัน จะเล่าให้ฟังว่าบางคนในแปลงที่ดินนะคะราคาประเมินไม่ขึ้นไม่โชว์ใช่ไหมคะนั่นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งเราสามารถง่ายๆเลยก็คือเราจิ้มไปที่แปลงข้างเคียงอะค่ะจิ้มไปที่แปลงข้างเคียงสมมติว่าโฉนดของเรามันอยู่ในแปลงซ้ายใช่ไหมคะเราลองจิ้มไปที่แปลงขวาคือ double click อะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวข้อมูลของแปลงนั้นมันก็จะขึ้นมาราคาประเมินมันก็อาจจะขึ้น ถ้ามันยังไม่โชว์ขึ้นมาอีกเราก็คลิกไปแปลงข้างเคียงอีกแบบนี้ค่ะเพื่ออะไรคะเพื่ออะไรคะเพื่อว่าสมมุติในกรณีที่เราไม่สามารถอ้างอิงตรงนั้นได้สมมติกรณีแรกก่อนเนาะเราไม่มีโอเคเราไปหาเจ้าหน้าที่ที่ดินเออเราจะไปหาเจ้าหน้าที่ที่อบตเจ้าหน้าที่อบตก็สามารถบอกเราได้ว่าเออตรงนี้มันอยู่เท่าไหร่แต่อีกกรณีนึงกรณีเราเจอแต่ไปเจอแปลงข้างเคียงแล้วเนี่ยแล้วเจ้าหน้าที่บอกเราว่าราคาของเรามันอาจจะถูกหรือมันอาจจะแพงกว่าโอเคถ้ามันถูกกว่าเราเงียบแต่ถ้าเมื่อไหร่ของเรามันแพงกว่าค่ะเราสามารถแย้งได้ว่าเอ้าทำไมที่ของเราเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ใกล้ตรงนี้ตรงนี้มันถูกกว่าเราทำไมของเราแพงแบบนี้เราสามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปแย้งได้ค่ะนี่ก็คือเป็นข้อดีของการเช็คเองก่อนเนาะจะได้รู้ว่าข้างเคียงเรามันเป็นอย่างไรแล้วก็จะได้รู้ได้ว่าของเราเนี่ยมันมันมันเป็นเท่าไหร่มันควรจะเป็นเท่าไหร่แล้วราคาที่มันควรจะเป็นนะคะมันสามารถอ้างอิงไปในปีถัดๆไปได้นะคะเผื่อว่าเรา เผื่อเราจ่ายภาษีปีนี้ปีหน้ามันจะเป็นเท่าไหร่แบบนี้ค่ะถ้าเกิดว่าราคาประเมินมันไม่ได้ปรับขึ้นเนาะแต่ถ้าราคาประเมินมันปรับขึ้นไปค่ะเราก็จะได้รู้ได้อีกว่าอ๋อพื้นที่ตรงนี้มันมีการสร้างสาธารณูปโภคเกิดขึ้นมันมีการสร้างสิ่งปลูกสร้างมากขึ้นแบบนี้แหละค่ะเราก็จะได้รู้ความเป็นไปซึ่งมันเป็นกลไกของเรื่องของการบริหารที่ดินอยู่แล้วค่ะเราไปเปลี่ยนแปลงไม่ได้เราสามารถแย้งได้เราสามารถเอาข้อมูลของเราไปแย้งได้เท่านั้นเองนะคะ โอเคนี่แหละค่ะเป็นเรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่อยากให้ทุกคนได้รู้นะคะเพื่อจะได้เข้าใจนะคะไม่ได้หมายความว่า ไม่ได้หมายความว่าเออทำไมถึงต้องมาจ่ายทำไมถึงต้องมารีดไถแบบนี้ค่ะมันก็โอเคอาจจะคิดได้นะคะแต่ว่าในมุมของการเก็บรายได้เข้าประเทศมันก็เป็นอีกมุมนึงถูกไหมคะก็นี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแปลงเล็กแปลงใหญ่โดนหมดค่ะโดนหมดเลยเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าที่ดินแปลงที่เขาไม่ได้รับจดหมายหรือไม่ได้รับ ไม่ได้รับจดหมายหรือไม่ได้รับข้อมูลนะคะมันอาจจะมีข้อมูลที่มันผิดเพี้ยนไปสิ่งหนึ่งนะคะโอเคคราวนี้เรามาดูว่า ข้อมูล ที่เจ้าหน้าที่เขาจะส่งหาเราเนี่ยเขาเอามาจากไหนอ่าทำไมเขารู้ว่าเฮ้ยเราเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้อันนี้ง่ายๆมากก็คือว่าเขาก็จะมีการเชื่อมโยงข้อมูลจากกรมที่ดินเนาะซึ่งเวลาที่เราไปทำธุรกรรมใช่ไหมคะ อ่าโอเคแม้ว่าไม่ได้ทำธุรกรรมเจ้าหน้าที่ที่ดินหรือกรมที่ดินหรือสำนักงานที่ดินเนี่ยเนื่องจากเขาดูแลในเรื่องของที่ดินอยู่แล้วเขาก็จะรู้ว่าที่ดินแปลงนี้โฉนดเลขที่นี้เจ้าของเป็นใคร ดังนั้นข้อมูลตรงนี้ค่ะก็จะถูกเชื่อมไปยังอบตอบตถึงสามารถรู้ได้ว่าอบตถึงสามารถรู้ได้ว่าเวลาที่เราเอาโฉนดไปเลขเฉพาะเลขโฉนดนะคะไปให้ไปสอบถามเขาเขาก็จะสามารถดูได้ว่าโอเคของเรามันมีเนื้อที่เท่าไหร่ราคาประเมินเท่าไหร่อันนี้คือการเชื่อมโยงข้อมูลกันแต่บางครั้งมันก็อาจจะมี มันเราเรียกว่าเป็นข้อมูลผิดพลาดเนาะระหว่างการประสานงานกันเพราะข้อมูลของกรมที่ดินกับอบตเนี่ย มันไม่ได้อัปเดตพร้อมกัน หรือมันไม่ได้ปรับปรุงข้อมูลพร้อมกันนะคะ บางครั้งสมมุติว่าวันนี้ที่ดินของเราเนี่ยยังเป็นของเราอยู่ อยู่ๆเราไปโอนกรรมสิทธิ์ วันนี้สมมติวันนี้คือ ยี่สิบสาม ใช่ไหมคะ เราไปโอนกรรมสิทธิ์ไม่ได้หมายความว่าเราโอนกรรมสิทธิ์เสร็จปุ๊บข้อมูลของเรามันจะถูกเชื่อมโยงไปที่อบตเลยทันทีไม่ได้ค่ะ มันก็ต้องมีระยะเวลาอาจจะแบบอันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่า สอง วัน สาม วันหรือ หนึ่ง อาทิตย์หรือ สอง อาทิตย์เขาถึงจะมีการปรับปรุงข้อมูลกัน อันนี้ก็ไม่แน่ใจ แต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราทราบก็คือว่ามันไม่ได้อัปเดตทันทีทันใดเนาะ มันจะมีช่วงเวลา มันก็จะมีช่วงเวลาระยะห่างของข้อมูลนะคะ ดังนั้นนะคะ บางครั้งถ้าเกิดเราไม่ได้รับข้อมูลจดหมาย มันอาจจะเกิดผิดพลาดจากช่วงเวลาในการปรับปรุงข้อมูลก็เป็นไปได้นะคะ ก็ไม่ต้องตกใจ ถึงต้องบอกค่ะว่าถ้าเรามั่นใจว่าที่ดินเรามีที่ดินอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ เรามีที่ดินที่ราคาประเมินมันมีราคาประเมินอยู่ในระหว่างศูนย์ถึงห้าสิบหรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ที่เป็นรกร้างว่างเปล่า เราสามารถไปสอบถามที่อบต.หรือเทศบาลในพื้นที่ได้ว่าของเราจ่ายภาษีไปหรือยังของเราจ่ายภาษีเท่าไหร่ของเราจะต้องจ่ายภาษีเท่านี้ไปอีกนานแค่ไหนแบบนี้ค่ะไปสอบถามเจ้าหน้าที่ได้นะคะอย่าปล่อยให้อย่าปล่อยให้การไม่ได้รับจดหมายมาเป็นข้อเข้าใจของตัวเองว่าเอ้ยไม่ได้รับจดหมายหมายความว่าไม่ได้จ่ายภาษีไม่ใช่ค่ะมันอาจจะมีข้อผิดพลาดหรือมันอาจจะมีอาจจะมีความผิดพลาดในระหว่างการส่งจดหมายหรืออาจจะมีความผิดพลาดในระหว่างการส่งข้อมูลระหว่างกรมที่ดินกับกับกับอบต.ก็ได้ที่ข้อมูลไม่เหมือนกันนะคะนี่นี่ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้แล้วก็เราเข้ารู้แล้วก็เข้าใจแล้วก็แก้ปัญหาได้ถูกจุดนะคะโอเคสิ่งที่เคยสิ่งที่จะเป็นปัญหาอย่างที่อย่างที่บอกแล้วค่ะว่าหรือบางทีอาจจะมีปัญหาแบบนี้เหมือนกันนะคะสมมติว่าเราขายที่ดินไปแล้วเนาะขายที่ดินไปให้กับคนอื่นไปแล้วอยู่ๆจดหมายมาหาเราให้เราไปจ่ายภาษีอันนั้นแหละค่ะก็เกิดจากการปรับปรุงข้อมูลระหว่างกรมที่ดินกับอบต.เหมือนกันว่าข้อมูลเขาไม่ได้อัปเดตทันเวลาทำให้ระบบของอบต.เนี่ยยังมีชื่อเราเป็นเจ้าของที่ดินอยู่เราก็จะได้รับจดหมายค่ะถ้าเกิดเราไม่เราอ่ะถ้าเกิดว่าเราเห็นจดหมายนั้นไม่ต้องตกใจเราอาจจะทิ้งจดหมายไปเลยหรืออาจจะปล่อยไปเลยไม่ต้องทำอะไรหรือถ้าจะให้ดีก็คือแจ้งเจ้าหน้าที่หน่อยว่าเออเราได้ขายที่ดินไปแล้วนะถูกเปลี่ยนมือไปแล้วคุณต้องไปหาข้อมูลเองแล้วแหละว่าเจ้าของคนใหม่เป็นใครแต่เราไม่ได้เป็นเจ้าของคนเดิมแล้วนะเราจะไม่ไปจ่ายแบบนี้ค่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้เพื่ออำนวยความสะดวกให้เจ้าหน้าที่ด้วยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวปล่อยให้เจ้าหน้าที่ยังงงหรือบางทีเจ้าหน้าที่ไม่รู้ว่ามีการเปลี่ยนมือเจ้าหน้าที่อาจจะโทรถามเราก็ได้ค่ะก็เป็นไปได้นะคะนี่ก็เป็นเรื่องของภาษีที่ดินรกร้างว่างเปล่านะคะที่เราจะต้องเข้าใจเนาะอืมโอเคค่ะคราวนี้เรามาดูอีกอันนึงนะคะว่าสมมุติว่าเราไม่ไปจ่ายภาษีเกิดอะไรขึ้นอ่าอ่ามีค่าปรับนะคะมีค่าปรับสำหรับคนที่ไม่จ่ายภาษีนะคะมีค่าปรับก็คือเดี๋ยวเรามาดูกฎเกณฑ์ในเรื่องของค่าปรับนะคะอืมคราวนี้ค่าปรับเนี่ยจะแบ่งเป็นสามช่วงสามช่วงก็คือช่วงแรกคือ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ จากอัตราสมมุติว่าเราต้องจ่าย สามพัน สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเท่าไหร่คะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามพัน สามร้อย ใช่ไหมคะสามร้อย อืม สามร้อย สามร้อย ภายในเวลาที่กำหนดนะคะจ่ายเบี้ยปรับสามร้อยบาทเท่ากับว่าเวลาที่เราไปจ่ายก็ต้องจ่าย สามพัน สามร้อย บาทแบบนี้แหละค่ะ ถ้าเกิดเราค้าง ไม่ไปจ่ายจะมีสามรอบเนาะรอบแรกก็คือหากไม่ไปจ่าย ภายในระยะเวลาระยะเวลาที่กำหนด แต่จ่ายก่อนได้รับหนังสือเตือนความหมายก็คือว่า สมมุติว่าเราไม่ไปจ่ายภายในสมมุติสมมุตินะคะไม่ไปจ่ายภายในมิถุนาหกแปดแล้วจดหมายเตือนจะออกมาภายในสิงหาดังนั้นถ้าเราเราไม่ได้จ่ายในมิถุนาแต่เราไปจ่ายในกรกฎาก่อนจะถึงสิงหาก่อนจดหมายจะออกแบบนี้แหละค่ะเราก็จะโดนค่าปรับอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออย่างที่บอกแหละค่ะประมาณสามร้อยเนาะก็เป็นจ่ายไป สามพันสามร้อย แบบนี้หรืออีกแบบนึงกรณีที่สอง หากเราได้รับจดหมายแล้วหากไม่จ่ายภาษีในเวลาที่กำหนดแต่จ่ายภายในระยะเวลาที่แจ้งตามหนังสือเตือนอ่ะสมมุติว่า จดหมายเตือนบอกว่าจดหมายเตือนออกมาหนึ่งสิงหาแจ้งบอกว่าโอเคคุณเลยกำหนดแล้วนะคุณต้องไปจ่ายภายในนี้ แต่ เราไม่ได้ไปจ่ายเราอาจจะจ่ายเลยไปหน่อยนึงเราก็ถูกปรับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเพิ่มไปอีกจากสามร้อยก็จะเป็นหกร้อยแบบนี้ค่ะนี่ก็คือลักษณะของค่าปรับแล้วก็สุดท้ายอ๋อไม่ใช่สุดท้ายปรับอีกที สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะล่าช้ากว่าหนังสือแจ้งเตือนคือล่าช้าสมมติว่าเขาอาจจะแจ้งมาครั้งที่สองภายในธันวาแล้วเราไม่ไปจ่ายภายในธันวาเราไปจ่ายมกรานั่นก็ถูกปรับอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือทุกๆอย่างนะคะมันเป็นรายได้ของรัฐนะเนาะเขาก็จะควบคุมอย่าลืมนะคะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องการจ่ายภาษีมันเป็นบทบาทหน้าที่ของอบต.หรือว่าเทศบาลแต่ละที่เหมือนกันที่เขาจะต้องรายงานผลว่าอบต.เขตนี้เทศบาลเขตนี้เก็บภาษีได้เท่าไหร่ มีค่าปรับเท่าไหร่มีมีค่าปรับ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ค่าปรับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ค่าปรับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่แล้วก็มีอัตราการไม่จ่ายภาษีอยู่ที่เท่าไหร่เพราะอันนี้ถือว่าเป็นผลงานของอบต.เหมือนกันดังนั้นนะคะเชื่อได้เลยค่ะไม่มีอบต.ไหนที่เขาจะไม่เร่งเราหรือไม่มีอบต.ไหนที่เขาจะไม่ตามเราดังนั้นเราอย่ารอให้ตามเลยค่ะเราจ่ายตามกำหนดดีกว่านะไม่งั้นเราเสียค่าปรับนะคะถ้าเรายังจ่ายไม่ครบอีกสามรอบที่จนกระทั่งถึงค่าปรับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยถ้าเรายังไม่ไปจ่ายนะคะก็จะมีค่าปรับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนอีกทีจนกว่าว่าเราจะไปจ่ายนะคะนี่ก็คือเป็นเป็นเรื่องของค่าปรับที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับเรื่องภาษีที่ดินรกร้างว่างเปล่าไม่ไม่ไม่เฉพาะที่ดินรกร้างว่างเปล่าค่ะเป็นอื่นๆก็ด้วยค่ะที่จะมีค่าปรับเหมือนกันถ้าเราไม่จ่ายตามกำหนดนะคะเพียงแต่ว่าที่เราเน้นในเรื่องของที่ดินรกร้างว่างเปล่าเพราะว่าส่วนใหญ่เราขายที่ดินเนาะเราไม่ได้อ่าส่วนใหญ่เป็นที่ดินค่ะก็เลยแบบว่าให้ความสำคัญกับอันนี้ส่วนอันอื่นก็ลักษณะการปรับคิดเหมือนกันเลยค่ะค่าปรับ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปรับเพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหมือนกันนะคะในเรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะคราวนี้โทษทางอาญาในกรณีที่เราไม่จ่ายภาษีมีอะไรบ้างอันที่หนึ่งเลย มีโทษจำคุกสูงสุดสองปี ปรับสูงสุดไม่เกิน สี่หมื่น บาทในกรณีนิติบุคคลหรือในกรณีที่เป็นรูปบริษัทนะคะแล้วก็ การกระทำความผิดอาจจะมีผลต่อการที่จะทำให้ที่ดินโดนอายัดได้ที่ดินโดนอายัดคืออะไรเอ่ย อายัดโดยที่เราไม่สามารถทำธุรกรรมใดๆได้เช่นสมมติที่ดินเราโดนอายัดโดย พอไม่จ่ายภาษีเนี่ยก็คือจะขายก็ไม่ได้จำนองก็ไม่ได้จำนำก็ไม่ได้ทำอะไรกับธุรกรรมในเรื่องของที่ดินไม่ได้เลยเพราะที่ดินโดนอายัดนะคะเราจะปลดอายัดได้ก็คือเราต้องไปจ่ายภาษีค่ะเราเคยเจอมาแล้วเหมือนกันค่ะว่าเจ้าของที่ดินไม่ได้ให้ความสำคัญกับภาษีเขาคิดว่า ไม่มีใครรู้หรือไม่ได้คิดว่ามันจะ ส่งผลต่อการอายัดแบบนี้นะคะเขาก็เพิกเฉยไปจนกระทั่งเขาจะขายที่ดินปรากฏว่าโอนไม่ได้เจ้าหน้าที่ก็เลยเช็คไปเช็คมาก็เลยอ๋อโดนอายัดเพราะไม่จ่ายภาษีทำยังไงต่อคะก็ต้องหาเงินไปจ่ายภาษีก่อนแล้วค่อยนัดลูกค้ามาทำธุรกรรมซื้อขายที่สำนักงานที่ดินใหม่อีกทีหนึ่งแบบนี้นะคะนี่ก็คือเป็นเรื่องของโทษนะคะของการไม่จ่ายภาษีดังนั้นอย่าให้ถึงขั้นนั้นเลยนะคะเราต้องเรารู้อยู่แล้วว่าปีนึงเราต้องจ่ายนะคะก็พยายาม หานะคะหรือไม่ก็หาวิธีแปลงที่ดินเป็นประเภทอื่นที่เราจะสามารถจ่ายภาษีได้น้อยลงนะคะวิธีแปลงที่ดินเป็นแบบอื่นก็อย่างเช่นเปลี่ยนที่ดินจากรกร้างว่างเปล่าเป็นเกษตรกรรมใช่ไหมคะหรือให้ที่ดินให้คนอื่นเช่าซะก็เอาค่าเช่ามาจ่ายภาษีหรือกำหนดไปในการเช่าเลยว่าผู้เช่าต้องจ่ายภาษีแบบนี้นะคะก็เป็นอีกวิธีนึงที่สามารถทำได้นะคะเพื่อให้แบบเราไม่ต้องกังวลในเรื่องของภาษีเนาะ หวังว่าที่เราคุยกันวันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะคะที่ยังแบบมีความกังวลในเรื่องของภาษีหรือยังมีความไม่เข้าใจในเรื่องของภาษีที่ดินรกร้างว่างเปล่านะคะจะได้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะได้ปฏิบัติตามกฎระเบียบมากขึ้นนะคะแล้วก็จะได้เข้าใจด้วยว่าเออทำไมตรงนี้มันเขาปลูกเป็นต้นกล้วยทำไมตรงนี้ปลูกเป็นต้นมะพร้าวหรืออีกมุมหนึ่งก็จะได้เข้าใจได้ว่าใครเป็นคนที่จะกำหนดว่าที่ดินของเรารกร้างว่างเปล่า หรือถ้าเราไม่ถ้าเราของเราไม่ใช่รกร้างว่างเปล่านะเราปลูกพืชนะเราปลูกพืชในดินนะแบบนี้ค่ะปลูกมันปลูกอะไรเราก็สามารถไปแย้งกับเจ้าหน้าที่ได้เนาะโอเคค่ะหวังว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะที่ที่มาฟังกันค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชมกันค่ะไว้เรามีเรื่องต่างๆเกี่ยวกับของที่ดินนะคะเราก็จะมาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะแล้วก็ฝากติดตามช่องหรือยังไงถ้าเกิดมีข้อสงสัยใดๆก็แล้วแต่สามารถสอบถามมาทางข้อความได้นะคะหรือสนใจที่ดินในเขตบ้านฉางหรือที่ดินที่เราแบ่งขายแปลงใดๆก็สามารถสอบถามหรือว่าติดต่อเรามาได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะสวัสดีค่ะ